มึงรวมกันได้ไหมรีเพื่อนหน่อยเพื่อนรีเพื่อนหน่อยไอ้โบขึ้นนะโบไอ้โบเล่นโบ
ไอ้ทำมันรีเพื่อนไปรีเพื่อนไป
ขวาดิซ้ายมาขวาซ้ายมาขวา
ใจมันเห็นทุบใจมันเห็นทุบ
มาตรงกลาง
พี่กิมให้พี่กิมให้
ชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ตาย
ใจเคไม่ต้องกลางใจเคไม่ต้องกลาง
เจไหวจัดเจไหวจัด เดี๋ยวมันจะหมดแล้ว
ชุบก่อนชุบก่อนเดี๋ยวชุบก่อนชุบก่อน
อะไรกระจอกไอ้โง่
เดี๋ยวชุบก่อนเดี๋ยวชุบก่อน
ตายเข้าไป
ชุบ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 อย่าเพื่อนนอนนานอย่าเพื่อนนอนนานอย่าเพื่อนนอนนาน
มาชุบปันมาไหนมาชุบปันแล้ว
ชุบชุบ
ปิดตัวชุบปิดตัวชุบปิดตัวชุบ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะเข้าใจนี่คืออะไร
ชุบอีกชุบอีกชุบอีกชุบเยอะเพื่อนชุบเยอะ
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวเพชรมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวเพชรมันจะหมดแล้ว
เล่นเลยเล่นเลย
ไปไปไปกู ตายอีตาย
เดี๋ยวมันเทไม่ต้องชุบครับเดี๋ยวมันเทไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันเทไม่ต้องชุบ
เยอะชุบเยอะชุบเยอะ
อีนี่ตายอีกสัตว์
ไม่ต้องชุบเดี๋ยวมันเทไม่ต้องชุบ
ตายอีกสัตว์
ชุบพอได้มันเทไม่ไหวแล้ว
ลุงหวังหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
แต่ประเทศจะหมดแล้วครับ
เอาอีสัตว์นี่เลยเอาอีดอกนี้เลยเอาอีดอกนี้เลย
เรียกไปชุบพี่หน่อย
เอาอีสัตว์นี่เลยเอาอีสัตว์นี่เลยมันที่หักลูกตุ่นแล้วไอ้เหี้ย อีนี่มันเก่งตอนเพื่อนเยอะอีดอก
ปามดีไอ้เหี้ย ปามดีไอ้เทศ
ชุบไปชุบไปเพื่อน
หวย
ชุบไปเยอะชุบไปเยอะ ชุบไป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  ชุบพี่กูชุบพี่เปาอีกกูชุบพี่เปาอีก
ปากดีเหรอ
ตายอีนี่ตายอีกแล้ว
ชุบพี่หลงเปาอยู่ หลงเปาเกิดใช่ไหมสวยผมจะชุบพี่พี่ต่อนะ
เพื่อนต่อสวย
ชุบพี่ชุบพี่พี่อยู่
อย่าชุบเราสู้ไม่ไหวแล้ว อย่าชุบ เล่นเลยเราสู้ไม่ไหวแล้ว
เจชุบเพื่อนเจชุบเพื่อน
เปล่ามึงเปล่า
เฮ้ยมัน
มึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่าตัวฟรีมึงหรือเปล่าตัวฟรีเหี้ยมึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่าไอ้โง่มึงเป็นเหี้ยอะไรแล้วมึงอะไรคุยอะไรคุยอะไรหรือคุยอะไรเหี้ยเหี้ย
การเยอะอยู่ไหน
เจเอเบียวเป็นเหี้ยอะไรเจเอเบียว ทำไมอ่ะพูดเบียวทำไม
ขอความหมายหน่อยได้ป่ะขอความหมายหน่อยได้ป่ะเหี้ยไม่ใช่แต่จะพูดไอ้เหี้ยขยะ
มึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยขยะ
มึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่าแล้วมึงคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไร มึงหรือเปล่าตัวฟรีมึงหรือเปล่าตัวฟรี
กระจอกจัดเหี้ย
เหี้ยอะไรเบียวเบียวเหี้ยอะไรเหี้ย
ไปข้างในเออเจเคไปชุบเพื่อนนี่
ไปเอาเพื่อนดิไปเอาเพื่อนดิเพื่อน
เพื่อนไปดิเพื่อนตายข้างหน้าเยอะไอ้เหี้ยมันทำอะไร
ช่วยไทยอยู่นะช่วยไทยอยู่นะ
ดับเลยข้างหน้าดับเลยข้างหน้า
แล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
ดับเลยข้างหน้ามึงอย่าแยกกันเนี่ยดับเลยข้างหน้ากูบอกมึงดับเลยข้างหน้ามึงเชื่อ
พี่ชาย
โทษ
ทำเหี้ยอะไรน้อง
มันจะหมดแล้ว เหี้ยอะไรเหี้ยขยะเหี้ยตัวมโนไอเด็กเชี่ยพี่โมไอควายดูเพื่อนมึงดิมึงดูเพื่อนมึงดูเพื่อนมึงดิดูเพื่อนมึงดิ ดูเพื่อนมึงดิควายเพื่อนมึงจะหมดอยู่แล้วไอ้ทุเรศปิดตัวชุบดิเจเคเจเคปิดตัวชุบดิ
ชุบแล้ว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 
สวยสวยสวยไปชุบปิดตัวชุบต่อ เล่นมีดดิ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 
สวยสวย
ดันไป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 สวยสวยดันไปดันไป
มาแล้วชูเพื่อนมาแล้วชูเพื่อน
ปิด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 มันดิ
เพื่อนที่ชุบกูหมดเพื่อน เฮ้ยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งมึงได้เกิดเหลือหนึ่งมึงได้ลุกเหลือหนึ่งมึงได้ลุก เจอที่ชุบกูหมดนะที่ชุบกูหมดนะบูทคุยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยนี่
ตำรวจตำรวจ
บูทบูทบูท
รอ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 
เฮ้ยชุบหมอชุบตำรวจหน่อยเว้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม็กมันห่อเรา ไปแล้ว เจอกันเด้อ
เกินนะเกินนะเกินนะพี่ แหมมึงควักไม้แน่ไอ้ปัญญาอ่อน
ไปลุมมันไป ลุมไปเลย
แล้วมึงมันคุยเลย
สวยสวยสวยมึงเอ้ยแยกกันไปห่อดิแยกไปห่อดิ
ชุบกูหมดแล้วขอกันเลยเด้อ
สวย
ที่ชุบหมดไหวเหี้ยเอ้ย
ชุบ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 พี่หน่อยชุบพี่หน่อยสวยสวยพี่โก้เฮ้ยขัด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 สวยสวยพี่ป๊อปไปพี่ โง่จัดเลยไอ้มาเย็นตัวเนี้ยกากจัดเลย
พี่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 ตำรวจอยู่พี่
เลิกตีมึงไปชุบเลิกตีไปชุบเลิกตีไปชุบ
เด้งใครตายเด้ง
ไม่ตายแล้วพี่ทางนี้ไม่ตายนะไม่ตายแล้ว
พี่หวัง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 946พี่หวัง946พี่หวังพี่ชุบเลยพี่
ตายเด้งตายเด้ง
นอนอยู่นอนอยู่โดนยิงโดนยิง946ยัดยัดยัดเข้ามาเลยยัดเข้ามาเลย946พี่ชาย946ขอทั้งแดงทั้งม่วงเลยหมดหมดเลย
ตายอีกเหี้ย
มึงเต็มมึงเต็ม
จอก
แดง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 อ่ะ
เอา โป๊ะ
โอเคพี่พอแล้ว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 
แต่ผมเกิดใช่ปะล่ะพี่จุก
ตับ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 เฮ้ยเฮ้ยพอ
กลับไปเลยกลับไปเลย
พอพอพอมึงชุบเพื่อนมึงชุบเพื่อนก่อน
ชุบเพื่อนต่อดิชุบเพื่อนต่อ
ชุบเพื่อนต่อชุบเพื่อนต่อ
ชุบยังชุบยัง ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ไปเล่นไปเล่นไปเล่นชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
โอชานากืดไอ้เหี้ยโอชานากืด
เอาไม้ไล่ลำไปเอาไม้ไล่ลำไปเอา
ไปแล้วพี่แจ๊บพี่แจ๊บชุบข้างหน้า
เหี้ยเด็กน้อยพวกเหี้ยเนี่ย
ผมแพ้
ตัวชุบต้องปิดตัวชุบดีแล้ว
ฟรีเหมือนเดิมไม่ใช่ดูดิกระจอก
ตรงนี้ชุบเยอะ
มีตายอะดับเบิลเทไม่ต้องชมดับเบิลเทไม่ไหวแล้วดับเบิลเทไม่ไหวแล้วดับเบิลเทไม่ต้องชม
ไอคิวซังไอ้เหี้ย
ตายไอ้ควายโดนเหวี่ยง
โอ้โห คิวซัง
อย่าเล่นอย่าแย่งกัน
ด่าเสียเลยไอ้เหี้ยอีคิวซัง
คนนึงเออ
คิวซัง โอ้โหดูแม่งด่า
มันชุบกู
โอ้ยโง่จริงเรื่องนี้เรื่องนี้เพื่อนเราเรื่องนี้
ชุบชุบมึงชุบกันไว้ชุบกันไว้เจเคชุบกันไว้
เงียบจังอ่ะ
ไปชุบไปหน่อยที่ชุบกูหมดแล้วไอ้เหี้ยเกลี้ยงแล้วกูอะ
เลขอะไรเลขอะไรมาเอาผมหน่อย
ชุบเพื่อนต่อดิดูชุบต่อให้
ตำรวจหมดแล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วไปเลยไปเลยไปเลย
ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ชุบไปดิ
ตำรวจดิ
ตำรวจ
เอาศพไปดิเอาศพไปก่อนดิ
ตำรวจอาสาตำรวจอาสา
เอาเพื่อนขึ้นนี่เอาเพื่อนขึ้นก่อนเอาเพื่อนขึ้นให้ได้ก่อน
เฮ้ยอย่าไปเล่นกับสนามเยอะ
ไปไหนหน่อยชุบพี่ไหนหน่อย
เอาไป
ตาย
สวยแจ๊ด
ตายชุบพี่ไหนหน่อย
ตายตายเยี่ยมว่าตาย
สวยสวยสวยตัดไป
เหี้ยจะตายชุบเพื่อนไปโง่จ้าเพื่อนตายไหมเนี่ย
มันหมดหลังนี้มันหมดหลังนี้มันหมด
ชุบไม่ไหวแล้ว
มึงค่อยๆห่อไปค่อยๆห่อไปค่อยๆห่อไป
ห่อแล้วต้องห่อแล้วต้องห่อแล้วพี่ต้อง
เนื้อไปห่อเนื้อไปห่อเพื่อน
ได้เพื่อนได้ มีเกิดนะมีเกิดนะมีเกิดนะเฮ้ยตัวนี้เกิดผู้หญิงเกิดผู้หญิงเกิด ชุบ
อีกเยอะไอ้ควาย
เพื่อนขึ้นนี่มึงเอาเพื่อนขึ้นก่อนมีบ้าเอดีเอาเอดีเพื่อนขึ้นก่อนชุบดีอีกนี่เอดีกูหมดแล้วชุบไปเลย
ชุบตำรวจ
ชุบหมอชุบตำรวจชุบหมอชุบตำรวจชุบหมอชุบตำรวจอีก
ชุบกูหน่อย
ชุบหมอชุบตำรวจเยอะๆเร็วๆให้หมอช่วยด้วย
ชุบหมอชุบตำรวจชุบหมอชุบตำรวจขึ้นมา
เฮ้ยไอ้ที่นี่ใครวะแม่งติดเล่นจัดเลย เออชุบกูหน่อย
ไม่งง
น้องน้องน้องชุบกูหน่อย
ชุบแล้ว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 ไม่ชุบ
สวยหอกไปน้องหอกไป
ชุบหมออยู่ชุบหมออยู่ชุบหมอ
เงียบเลย
มาฝั่งนี้หน่อยมาฝั่งนี้หน่อย
หอกไปหอกไป
ไม่ได้เก่งนี่
กูไล่ชุบไปอยู่ไล่ชุบไปอยู่
หยุดได้ครับหยุด
พี่บอล
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ชุบลงโมชิ
ยิงหน่อย
รีเบอร์ขึ้นมารีเบอร์ขึ้นมารีเบอร์ขึ้นมา
กูชุบลงโมชิละไอ้
ไปช่วยนะไอ้มึงค่อยๆคืนมาชุบเพื่อนแล้วค่อยคืนมาไอ้ชุบแพ้หน่อยตรงกลาง
ตายไหมตายแล้วชุบ
แล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบแพ้แล้ว
ตำรวจจริง
ไอ้มึงปิดตัวชุบหน่อย
ชุบไปตายไหมตายไหมหลวงพ่อตายไหมไอ้บัสตายบัสตายไอ้บัสตายแล้วกูช่วยบัสนะกูช่วยบัสนะกูช่วยบัสกูช่วยบัสกูช่วยบัสแล้ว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 ชุบแพ้หน่อยชุบแพ้หน่อยชุบแพ้หน่อยไอ้บัสชุบแล้วชุบบัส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 แล้วไม่ตายไม่ตาย
ฟังเพื่อนฟังฟังกูฟังกูไม่ต้องฟังใครฟังกู
กูไม่ตาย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 แล้วกูไม่ตาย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 
ตายเยอะมันตายเยอะเร็วๆเพื่อนเร็วๆ
เอางี้
ตายบอลตายตาย
หยุดได้ครับหยุดได้
มันตายเยอะเร็วๆบอลมันตายเยอะมันตายเยอะมากเอาเพื่อนรีเอารีมันขึ้นก่อน
มีคนชุบบีมยัง
เตรียมชุบเพื่อนต่อนะกูชุบมึงละ
มึงไปไหน
โง่ไปมึงอ่ะอุปากไอ้สัตว์
เกิด
ไอ้สังหมาลีมึงไปไหน
มันเกิดมันเกิดมันเกิด
ไปเพื่อนตายปะน่ะตรงนั้นน่ะ
ล้มมาล้มซ้ำ
ชุบยังชุบยังชุบยัง เฮียมึงไม่เอา
เอาไม้ซ้ำหน่อยเอาไม้ซ้ำหน่อย
เพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ระวังระวัง
เอานี่ก่อน
มันชุบเพื่อน
โอ้โหนี่มึงออกไปดิมึงออกไปดิกูถีบให้กูถีบให้กูถีบให้โป้ขึ้นมาโป้กูถีบให้
มีแทง
โป้อีโม เขียวไหวเอ้ยไปไปออกไปออกไปออกไป
กูมีหอกกูมีหอกเฮ้ยกูมีหอกกูต้องลงเข้ามากูต้องเข้ามา
มันเกิด
มันเกิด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  โป้ออกไปเลยโป้เอาออกไปเลย ไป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 
รอข้างหลัง
ไอ้มึงเอาศพไปดิมึงเอาศพไปดิห่อไปห่อไปห่อไป มันชุบอีกมันชุบเยอะมึงเห็นปะ บอลบอลกู
เฮ้ยไม่โลไม่โล
ห่อไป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 อีโมดิ
คนแทงตลอด
กูจะโดนล็อกกูจะโดนล็อกมึงแทงนี่มึงแทงนี่มันจะล็อกกูหวายกูโดนสวยพี่บอล
หนีไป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 
กูโดนเลย
ไปหมด
มันแดกกูได้ไงเนี่ยมึงตายแล้วมึงปล่อยดิน้อง ไอ้กูโดนแดกกูโดนแดกไว้กูโดนแดกเฮ้ย กูโดนกูโดน
อะไรน้องกู
กูโดนกูโดน
หนีไปหนีไปหนีไป
ได้เยอะได้เยอะเราห่อได้เยอะมันเกมหมดแล้วไอ้ที่ออกไปอ่ะ
ห่อยังตัวนี้ห่อยัง
ไอ้เหี้ยอย่างโง่อะไรเหี้ยสมองพี่ไม่หัดใจนะมึงอ่ะ
เอาเปไปก่อนพี่ไปเปลี่ยนห่อ
ห่อไปห่ออะไรไปให้หมดเลย
ว้ายติดลำติดล
ข้างหน้าตำรวจตายหมดแล้วด้านหน้าตำรวจ
ตายหมดเลยตลอดตายหมดเลยห่อเลยบัสเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนแล้วห่อให้หมดเลยได้หมดเลยตอนนี้
พี่เอาศพไป
ำอู้กูยังโดนหมัดท้ายอีกเหี้ย
มามึงไปเอารถมามึงไปเอารถมาข้างหลังมึงไปเอารถมามึงไปเอารถมา
เฮ้ยฝั่งชิปไอ้จิ้มหน่อยไอ้จิ้มหน่อยไอ้จิ้มไอ้จิ้มไอ้จิ้มฝั่งชุบไอ้จิ้มหน่อย
เอาแล้วดิเอาแล้วดิเอาแล้วดิเอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูถีบให้
ขึ้นรถพี่ไปหาขึ้นรถไปหาขึ้นรถพี่ไปหา
อีโมอีโมดิอีโมอีโม
เอาพี่โกไปหน่อยเอาพี่โกไปหน่อยเอาพี่โกไปด้วย
จิ้มด้วยจิ้มตรงนู้นน่ะ
แล้วออกไปโดนจับเหรอวะ